สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการบอบูแมวเพชรทีเด็ดพรีเมียร์ลีกครับ
All day and all night, we'd stay up.
โอ้โห นี่นี่อะไรฮะคุณแมวเพชรนี่อะไรฮะ
ฮะถูมืออยากจะให้ทีเด็ด
โอ้โหขยี้ขยี้
อ่าขยี้
ขยี้นะฮะคือรายการของเรานะฮะก็เน้นหนักไปที่การวิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกประจำสุดสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึง
ฮะ ครับ เออ ถูกต้องครับ
นะมีการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์
ฮะ อ่า
เราก็จะแยกคู่มา
ฮะ
ว่ากันไปทีละดอกสองดอกทีละคู่ไปเลยว่าทีมไหนมีภาษีดีกว่ากันคู่นี้น่าจะออกมาเสมอแพ้ชนะใครแพ้ใครชนะก็ว่ากันไป
ครับ อ่า ฮะ ถูกต้อง ได้เป็นคู่คู่ไปเลย
อ่านะครับตอนนี้พรีเมียร์ลีกเปิดฤดูกาลมาแล้วหนึ่งสัปดาห์
อ่า ครับ
แต่รายการเรามาในสัปดาห์ที่สองของพรีเมียร์ลีกคุณแม่เพชร
ก็ยังถือว่าไม่ช้าเกินไป
นะครับแล้วก็สัปดาห์นี้แมนยูกับแมนซิตี้
นะฮะ เออ
มาเล่นแล้วนะฮะหลังจากที่สัปดาห์แรกเขาได้พักน่องไปก่อน
ฮะ อ่าถูกต้อง
นะแล้วก็จะกลับมาลงเล่นเป็นนัดแรกส่วนทีมอื่นๆที่เหลือเนี่ยนะครับอีกสิบหกทีมก็จะเล่นเป็นนัดที่สองแล้ว
ฮะ อืม ใช่ครับอ่า
นะครับแมนยูกับแมนซิตี้ได้พักไปก็จะมีทีมอย่างเบิร์นลี่ก็ได้พักไปด้วย
วิลล่าอีกทีมหนึ่ง
อ่าแอสตันวิลล่าก็ได้พักไปด้วยได้อานิสงส์ได้พักไปด้วย
ฮะครับ ถูกต้อง
ว่าแล้วเพื่อเป็นการเสียเพื่อเป็นการเสียเวลานะคุณแมวเพชร
ลุยกันเลยไหม อ่า
ลุยกันไปเลย
ได้เลยครับ
ว่ากันเป็นคู่ๆแล้วเดี๋ยวนะฮะผมคุณแมวเพชรเนี่ย
อือฮึ
วัดกันเลยสัปดาห์ต่อสัปดาห์เดี๋ยวจะให้แบบสกอร์แบบว่าเอาแบบตรงๆตัวเลย
อ่า เออ
หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง ห้าสองเชี่ยอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป
ได้
นะครับแล้วก็มาดูกันว่าใครใกล้เคียงกว่ากัน
เออ
นะครับใครทายถูกทายผลการแข่งขันถูกเช่นชนะเสมอแพ้ก็ได้แต้มหนึ่ง
หนึ่งแต้มถ้าทายสกอร์ถูกผมว่าสามแต้ม
นะ อ่าบวกสามไปเลยนะทายสกอร์ถูกบวกสามไปเลยนะครับแล้วมาดูกันว่าผมนะฮะ
อ่าดีดีดีครับ แต่ละสัปดาห์นะ
ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ค่อยอยากไม่ค่อยชอบฉายานี้เขาเขาเขาบอกว่า
อืม เออ เออ ฉายาอะไรพี่
บูล้มโต๊ะ
โอ้โหฉายาผมหน่อยฮะ
อะไรฮะแมวเพชร
แมวโต๊ะยิ้ม
อ่าเนี่ยแหละเห็นไหมมันตรงข้ามกัน
โอ้โหแค่ฉายาก็สู้กันไม่ได้แล้ว
นะฮะ แค่ฉายาก็สู้กันไม่ได้แล้วแต่ผมไม่ค่อยถนัดหรอกเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์บอลก่อนแข่งอะ
ฮะ เออ แต่ว่าผมเชื่อว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่ให้อ่าสกอร์บอลที่แม่นยำเลยนะเออ
ไม่เวลาที่แม่นไม่ใช่อะไรหรอกกูก็บอกผิดเยอะแต่ที่แม่นเนี่ยเวลาถูกกูกูอ้างความรับผิดชอบ
ทำไม ฮะ แต่ <laughs> เวลาผิด
เวลา เวลาผิดกูแกล้งทำมันไม่รู้เรื่อง
เงียบ
อ่ะเงียบ
โถ่เอ้ย
ทำมันแบบไม่ไม่สนใจ นะครับเอ้า
<laughs> ฮะ
สัปดาห์นี้นะฮะสัปดาห์ที่สอง matchday ที่สองของพรีเมียร์ลีก
เออ
กลับมาเตะกันนะฮะทั้งวันเสาร์วันอาทิตย์และก็คืนวันจันทร์นะครับ Monday Night เดี๋ยวเรามาว่ากันไปเลยตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์และก็คืนวันจันทร์นะครับว่าใครเป็นยังไงบ้าง
ครับ ฮะ อ่าทีละคู่อ่าฮะ อืม ครับผม
คู่แรกนะครับวันเสาร์ที่สิบเก้า
สิบเก้าครับผมเปิดหัวกันที่คู่เอเวอร์ตันกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะหกโมงครึ่งตามเวลาบ้านเรา
อืม เอเวอร์ตันนัดแรก
นะแล้วแต่โหบุกมาชนะกุ๊กไก่ผมไงหนึ่งศูนย์อืม
อืม อืมเล่นดีด้วย
เล่นดีมากไอ้
นะโดยเฉพาะยิ่งสามผู้เล่นที่ซื้อมาใหม่นะฮะ
อ่า โคตรดีพี่
ไม่ว่าจะเป็นฮาเมสนะครับเป็นดูกูเร่แล้วก็อะไรนะอัลลัน
อืม ฮะ อ่า อัลลันไอ้สามตัวนี้มันทำให้พวกอ่าโดมินิกคันเวอร์เลวินเล่นดีขึ้นมาด้วยเสียอย่างเดียวริชาร์ลิซอนวันนั้นโอ้โหใช้โอกาส
เออ ใช้จังหวะเปลืองใช่ไหม
เปลืองครับนั่นคือข้อเสียอ่า
นะครับเอเวอร์ตันเนี่ยนะฮะจากการคุมทีมของคาร์โลอันเชลอตติ
ฮะ
หรือที่สื่อมวลชนชาวไทยเรียกเขาว่า
พี่แจ้
<laughs> ทำไมเขาเรียกพี่แจ้แม่เพชร
หน้าเขาเหมือนดนุพลแก้วการที่
<laughs> หน้าเหมือนพี่แจ้
ถูกต้อง
เออนะหน้าเหมือนพี่แจ้แต่หน้าเหมือนพี่แจ้ตอนแก่นะ
เออ ถูกต้องพี่แจ้ตอนหนุ่มเขาหล่อกว่านี้
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่พี่แจ้ตอนหนุ่มหน้าเหมือนพี่แจ้พี่แจ้ตอนแก่
ฮะ ใช่ครับ
นะครับ
อมปูเหมือนกัน
เอเวอร์ตันจะเล่นที่กูดิสันพาร์คนะครับเจอกับทีมน้องใหม่แต่หน้าเก่าอย่างเวสต์บรอม
ครับ อ่า โหน่าเบื่อขึ้นขึ้นลงลง
พูดตรงนะไม่น่าขึ้นมาเลยนะ
ผมเบื่อเวสต์บอมผมอยากให้ทีมพวกฟอเรสต์พวกอะไรขึ้นมามากกว่า
นะ แล้วก็นัดแรกเวสต์บรอมเนี่ยเล่นในบ้านเละไปแล้ว
อ่า ครับ แพ้แพ้กับเลสเตอร์ครับศูนย์สาม
นะ แพ้เลสเตอร์เละเลยสามประตูต่อศูนย์แล้วผมดูแล้วเนี่ย
อ่า สู้ไม่ได้
เล่นไม่ดี
ไม่ดีฮะ
นะแล้วก็คุมทีมโดยซาลาเวนบิลิช
อ่า ครับ
คู่นี้เอเวอร์ตันเนี่ยชนะดอกหนึ่งพอไหม
ดอกหนึ่งอ่าเจ้าฮะ
ฮะ
เจ้าพี่พี่อย่าสะดุ้งตกใจเจ้าฮะ
เจ้า เจ้าอะ
อ่าบ้านเราเขาเรียกว่าหนึ่ง stroke ภาษาว่ายน้ำหนึ่ง
หนึ่งสโตรก
stroke
ชนะดอกหนึ่งไม่พอคุณแม่เพชรดูดูคู่นี้เป็นไง
ไม่พอฮะ ผมว่าตอนนี้ยังไงเราต้องเชียร์เอเวอร์ตันไว้ก่อนกลางสัปดาห์แม่งก็เล่นดีขนาดส่งสำรองลงแม่งยิง
อืม อืม อืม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 
อะไรนะเซาฟอร์ดสามลูกเลยตอนนี้พี่แจ้เนี่ยผมว่าดูแล้วมีแต่ต้อมเรนโบว์นั้นที่สู้ได้
ครับ อืมนะแล้วแล้วก็
อ่าผมผม มั่นใจเอเวอร์ตันมากอ่ะ
กำลังมั่นใจ
อ่า
นะครับดูแล้วคุณแม่เพชรมองว่าทะลุใช่ไหม
นะ อาทะลุพี่พี่คิดเหมือนกันไหมฮะ
เอาสกอร์เลยดีกว่า
ผมให้เอเวอร์ตันชนะสองประตูต่อศูนย์พอดีเลยฮะ
ให้ชนะสองประตูต่อศูนย์นะครับผมก็มองเหมือนกันนะ
เออ ฮะ
เอเวอร์ตันเล่นในบ้านแต่แต่ตอนนี้ต้องบอกอย่างนิดนึงตอนนี้เล่นในบ้านนอกบ้านไม่ค่อยมีผล
พี่จะยักจะยักลงไหม อืม ไม่มีผลเพราะไม่มีคนดูฮะ
เพราะไม่มีกองเชียร์ไม่มีพวกพูดง่ายๆว่าไม่มีพวกเวลาเรามีพวกเนี่ยเวลาเรานั่งอยู่ร้านข้าวต้มแล้วเรานั่งกันอยู่สิบคน
อ่าไม่มีพวกไม่มีกดดัน อ่า ฮะ
อีกโต๊ะนึงมาสองคนแล้วมันเหล่เราเนี่ย
โอ้สบายเลยถูกต้อง
เราจะฮึกเหิมแต่ตอนนี้เราไม่มีพวกแล้ว
ไม่มีพวก
เราก็จะแบบครับพี่
นั่งเงียบๆใช่
ครับพี่ครับพี่ผมดูแล้วคิดเหมือนคุณแมวเพชรฮะ
ฮะ
ให้ชนะ
เท่าไหร่ดีฮะ
มากกว่าหนึ่งประตู
มากกว่าหนึ่งประตู
ให้สามหนึ่งแล้วกันคุณแมวเพชรให้สองศูนย์ไปแล้ว
สามหนึ่งผมให้สองศูนย์
นะ
อืม
อ่ะมาคู่ต่อไป
ฮะ
ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเจอกับฟูลแลมคู่นี้เพิ่งเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วใน
อ่าสามทุ่ม ฮะ
แชมเปี้ยนชิพ
อ่าครับใช่เจอกันในแชมเปี้ยนชิพน่ะอ่า
นะ
ก็ ผลงานของลีดส์นะฮะ ผมถือว่ากลางสัปดาห์ผมผิดหวังนะ
ครับ
ในบอลถ้วยเล่นกับฮัลซิตี้แม่งเสร็จเขาซะงั้น
เขาไม่เอาไง
ยิงจุดโทษ
เขาไม่เอาเขาไม่เอาเขาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาอะแต่ว่าเล่นกับลิเวอร์พูลยังเข้าตาอยู่เลยพี่
อืมก็คือลีดส์เนี่ยของกุนซือมาเซโล
อ่า
บิเอลซ่าเนี่ย
ฮะ
เล่นฟุตบอล pressing นะฮะ
อ่า
เล่นฟุตบอลเข้าหาเร็วแล้วก็ทำเกมรุกเร็วเห็นว่าเกมริมเส้นของลีดเนี่ย
ฮะ
มีมีความอันตรายมีความน่ากลัวนะฮะอย่างแจ็คฮาริสัน
เออ ถูกต้อง
อย่างตรงกลางเนี่ยก็จะมี คาคาวินฟิลิปมีคาวินฟิลิป
อ่าฮะ ฮะ มีตัวอีกคนคือมาเตอุสคริชอะไรพวกนี้อ่า
อ่ามาตูคลิชที่ยิงประตูได้ด้วย
ข้างหน้าก็เป็นพาทริกแบมฟอร์ดอ่า
อ่าพลาสติกแบมฟอร์ดแล้วก็จะมีตัวใหม่อย่างโรดิโก้
ครับ อ่าโรดิโกโมเรโนอันตรายไหม
นะครับ แต่ผมบอกอะไรให้คุณแมวเพชร
ทำไมฮะ
ดูเนี่ยโอ้โหให้เจอฟูลแลมน้องใหม่ด้วยกันทั้งคู่ปีแล้วลีดกินมาในแชมเปี้ยนชิพ
อืม ฮะ เออ ฮะ
ดูแล้วใสๆ
เออ
ผมบอกให้เลยแล้วนัดแรกลีดเล่นดีมาโอ้โหผมบอกให้เลย
เออทำไมฮะ
วันนี้เทลีด
เมืองไทยเทลีด
เทลีดระวังรถพระป่าคว่ำถ้าเทไปข้างเดียวเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์รถพระป่าเข้าโค้ง
พี่แนวโน้มว่าพี่จะชี้ไปทางฟูลแลมเหรอ
ผมไม่เชื่อว่าฟูลแลมจะชนะลีดได้
อ่าครับ
ผมไม่เชื่อด้วยนะครับว่าว่าจะเสมอได้แต่ผมมองว่าลีดทีนี้จะเจองานยาก
อืม อ่า
ฟูลแลมจะเล่นเกมรับ
มันก็ไม่กลัวนะมันมามันศักดิ์ศรีมันูนะ
อ่าฟ ลแลมจะอุดประตูท
เออี
นี้ลีดเล่นดีกับลิเวอร์พูล
ฮะ
เราจะเห็นว่าอ่ะบางทีเจอทีมใหญ่เล่นดี
พอเจอทีมเล็กเลยเออ
เจอทีมเล็กอาจจะเล่นไม่ดีก็ได้ผมมองว่าลีดเนี่ยชนะเต็มที่แค่ประตูเดียวให้สามประตูต่อสองให้ลีดชนะ
ใช่ใช่
สามสอง
โอเคผมเห็นด้วยครับแต่ว่าผมขอยักมาลงสองประตูต่อหนึ่งฮะ
แล้วพอไหมล่ะพอไหม
ฮะ ไม่พอฮะ
ไม่พอใช่ไหม
เออเอาพอดิอ่าเขาเปิดมานี่ครึ่งควบสโตรกพอ
โอ้ยิ่งเปิดมาราคานี้เนี่ยนะ
ได้หูเดียวหูเดียว
ยิ่งเปิดมาราคานี้นะคุณแม่เพชร
อืมฮะ
คนยิ่งอยู่เจ้าบ้านคอยดูดิ
ใช่เหรอครึ่งควบสโตรก
เขาหลอกให้อยู่เจ้าบ้าน
หรือเอาเสมอดีอ่ะผม
ไม่รู้
ผมทายแล้วว่าลีดชนะสองหนึ่ง
นะผมก็ให้ลีดชนะ
ฮืดฮืด
นะชนะแบบเต็มกลืน
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าไปใช้วิจารณญาณเอาเอง
วิจารณญาณอ่าอ่า
ว่าเอ้ยชนะลูกหนึ่งมีโอกาสเสมอหรือเปล่าเอ้ยหรือหรือจะหรือจะเชียร์ฟูลแลมดีอะไรแบบนี้
ครับ เออเออ ใช่อ่ะ เอ้ฟูลแลมเต็มที่หูขาดโดนไปมุมนึงแต่ว่ากินเต็มมีเงี้ยเออ
เอา แต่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 สนนออกมาอย่างนี้คุณแมวเพชรคุณแมวเพชรเชื่อผมไหมล่ะว่าไม่ไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยมีคน
อืม ไม่ง่ายนะ อ่าอ่าอ่า
มั่นใจในลีดสักเท่าไหร่
ใช่ฮะอ่า
รู้สึกผมเห็นปุ๊บเห็นเห็นเห็นสโตรกแล้วเห็นเห็นเห็น
เหมือนมันเปิดมาให้ต่อลีด
เห็นสนนแล้วเอ้ยลีดชนะชัวร์ๆอะไรอย่างเงี้ยนะอ่า
อ่า ใช่ฮะอ่า เอาไปคู่ที่สามฮะ
คู่ที่สามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับคริสตัลพาเลซนะฮะ
ห้าทุ่มครึ่งนะฮะ
ครับผมพาเลซเนี่ยเล่นนัดแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ชนะด้วย
อ่าชนะเซาท์แฮมป์ตันไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
นะฮะ ทีมของรอยฮอดสันมีความอันตรายนะฮะโดยเฉพาะยิ่งวิลฟริดซาฮา
อืม อ่า
นะเล่นเล่นใช้ได้เลยนัดแรกเนี่ย
ครับ มิชชี่บัตชัวยี่พวกเนี้ย
นะ คือเกมรุกอ่ะ
นะ
พูดง่ายว่าเกมรุกอ่ะหวังพึ่งได้
ได้ได้ได้จอร์แดนอาร์ยิว
นะครับ นะ
ซาฮาอาทิตย์ที่แล้วประตูชัยนี่ยิงโคตรมั่นใจเลยฮะเขาโยนมาทางขวาแล้วบอลเล่เลย
นะ ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูหลังจากที่ตกรอบ
อืม
Europa League ไปแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนจะแบบติดติดขัดขัดเรื่อง
เออ อุ่นเครื่องเป็นไงอุ่นเครื่องไม่ค่อยดีนะ
อุ่นเครื่องนัดล่าสุดเขาก็เอาตัวสำรองลงไม่ต้องไปสนใจมาก
อืม อ่า เออ
นะเขาเอาตัวสำรองลงล้วนๆเลยนะแต่ทีนี้เรามารอดู
อ่า
ดอนนี่ฟันเดอร์เบก
ว่าจะดีขนาดไหน
ผมว่าน่าจะได้ลงตัวจริง
ครับ
ในขณะที่ปอป็อกบา
เป็นไงฮะ
หายโควิดแล้ว
เออ
แต่ยังไม่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าโอเล่กุนาโซชาเนี่ยจะส่งลงตัวจริงเลยหรือเปล่า
อ่าความฟิตนะ
แน่นอนฮะถ้าดูจากตัวผู้เล่นนะดูจากตัวผู้เล่นสิบเอ็ดตำแหน่งแมนยูเหนือกว่าทุกตำแหน่ง
อืม คมเลยฮะ
ผู้รักษาประตูนะฮะ
อ่า
กองหลังกองกลางกองหน้า
อ่า ดีกว่าหมด
ดีกว่าหมดแมนยูน่าจะใช้ระบบ
อืม
สี่ สอง สาม หนึ่ง
ฮะ
นะครับถ้านะครับถ้าป็อกบายังลงไม่ได้เนี่ยผมมองว่าเขาจะใช้มาติชคู่กับดอนนี่ฟันเดอร์เบก
ดีเลย
แล้วก็มีบรูโน่นะฮะบรูโน่เป็นหน้าต่ำ
อ่า ฮะ
หน้าเป้าใช้อองโตนี่มักซ์ยาว
ครับ
หน้าซ้ายใช้มาคัสแรดฟอร์ดและหน้าขวาใช้เจ้าหนูตีหม้อนะฮะ
อ่า ฮะ
เมสันกรีนวูด
โอ้โหเป็นฉายาที่น่ากลัวมากเจ้าหนูตีหม้อ
ฉายาใหม่ เจ้าหนูตีหม้อ
ไม่ใช่แบบสื่อภาษาเจ้าหนูสิงนักเตะไม่ใช่
ไม่ใช่เจ้าหนูสิงตีหม้อ
เจ้าหนูสิงตีหม้อ
เจ้าหนูสิงตีหม้อ
พี่ชื่อนี้นี่โอ้โหเขาผมว่าโด่งดังได้นะ
ได้ นะฮะแต่แมนยูเนี่ยมีปัญหาอยู่
เออ
เกมรับเนี่ยมักจะเสียประตูแบบดื้อๆเออเสียแบบไม่มีเหตุไม่มีผลเสียแบบไม่มีไม่ไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้น
นั่นแหละดิ คู่เซนเตอร์ไม่เนียบนะ อืม ใช่ นึกจะเสียก็เสีย
ผู้รักษาประตูก็ไม่รู้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
เออว่ะ
ใช่ไหมก็จะมีปัญหาตรงนี้และที่สำคัญนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแมนยูเล่นในบ้านเจอกับพาเลซ
ใช่ เป็นไงฮะ
คาบ้านครับ
คาบ้านแพ้เลย
แต่ช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วไปเยือนคริสตัลพาเลซตอนนั้นลุ้นอันดับ
อืม
top four อยู่
อ่า
แมนยูบุกไปชนะได้แบบชิวๆนะครับเพราะฉะนั้นผมมองเนี่ยไม่ขาด
ครับ เออ คือสนนเนี่ยนะฮะแมนยูจะต้องยิงสองประตูอย่างเช่นสองศูนย์สามหนึ่ง
ผมมองไม่ขาด สองพอไหมล่ะ
ถ้าสองศูนย์ถือว่าพอพอดีคำ
แต่สถิติระหว่างแมนยูกับพาเลซเนี่ยต้องบอกเลยแมนยูเนี่ยกินดิบ
อ่า
เข้าใจไหมคุณแม่เวท
คือกินตลอด
กินดิบ
อ่ากินดิบ
คือไม่ใช่ไม่ใช่กินตลอดคือไม่ต้องไม่ต้องต้ม
ทำไมฮะ เอาให้แน่กินดิบ
กินนิ่ม
อ่ะกินนิ่ม
กินนิ่มคือผม
พี่ฟันธงเป็น
ผมมองชนะแน่ๆ
ตัวเลขแล้วกันพี่
ชนะแน่ๆแต่จะชนะไม่พอ
เท่าไหร่ดีฮะ คือชนะแค่ประตูเดียว
ผมมองว่าแมนยูชนะสองประตูต่อหนึ่ง
อันนี้ผมก็คิดว่าแน่ใจแล้วนะฮะไม่ได้ลอกเลียนแบบนะครับผมเห็นด้วยครับว่าแมนยูจะชนะสองประตูต่อหนึ่ง
อืม อืมอืมอืม ครับ
ขออันนี้ขอเหมือนกันแล้วกันนะฮะเพราะคิดว่าในใจแล้ว
อืมอืมชนะสองประตูต่อหนึ่งนะว่าแล้วไปอีกหนึ่งคู่ในคืนวันเสาร์คุณแม่เพชร
ครับผม คู่ดึก อ่าคืนวันเสาร์แข่งตีสองฮะอาร์เซนอลฮะเจอเวสต์แฮมลอนดอนดาร์บี้แมตช์อีกแล้ว
อีกทีเนี้ยอีกทีเนี้ยเอาขอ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 เอ็กซ์เซ
อาร์เซนอลอาร์เซนอล
อาร์เซนอล
อ่าอาร์เซนอล
อาร์เซนอลเจอกับ
ใช่เวสต์แฮม
โอ้โห
อืม
เวสต์แฮมก็พอไม่ต้องเวสต์แฮม
โอเค โอเคเวสต์แฮมฮะ
อ่าเวสต์แฮมดาร์บี้แมตช์ของกรุงลอนดอน
อ่าอาร์เซนอลเพิ่งจะเล่นดาร์บี้แมตช์ก็คือบุกไปชนะฟูลแลมมา
นะครับ
สามศูนย์
เออ
นะ
เออ
วันนั้นนี่ดุดันมากแล้วก็โอ้โหเป็นแชมป์ เอฟ เอ ครับเป็นแชมป์อ่าคอมมูนิตี้ชิลด์นะฮะและอาร์เตต้าจับปีแอร์เอเมริกโอบามายองต่อสัญญาทุกอย่างดูดีหมดเลยฮะตอนนี้คือผมบอกเลยครับว่าอย่าไปตรงข้ามเขา
อืม และอาร์เซนอลนะฮะผมบอกให้เลยว่าตอนนี้เกมรับดีขึ้นเพราะว่าเขาปรับมาเล่นหลังสาม
อืม อ่า ครับ
นะปรับมาเล่นหลังสามทีนี้พอปรับมาหลังสามเนี่ยดาวิดลุย
อืม
จากที่เคยเฟอะฟะจากที่เคยพลาดง่ายๆเนี่ยกลายเป็นว่าเล่นดีขึ้นเหมือนกับมีตัวมาช่วยสองคน
อ่า ครับ
นะฮะและเกมรุกของอาร์เซนอลตอนนี้นะครับ
อืม
โอบาเมยองแม่งหยุดไม่อยู่จริง
แม่งยิงยังไงก็เข้า
หยุดไม่อยู่จริงๆแล้วเพิ่งเพิ่งต่อสัญญาใหม่เพิ่งเซ็นสัญญาใหม่กันด้วย
เออเออ ก็ คึกเลยสามปีฮะ
กำลังคึกนะเอ็นเคเทียแล้วก็อีกตัวหนึ่งไอ้ชื่ออะไรนะไอ้ชาก้า
รับเออ อ่า ชาก้าก็เล่นดี
ไม่ไม่ไม่ไอ้ตัวดำๆอ่ะซาก้า
อ๋อ อ่าซาก้าฮะ
บูกาโยซาก้า
โบกาโยซาก้าอ่า
อ่าผมดูตัวนี้มีอนาคตไกล
มีอนาคตอ่า
นะครับคู่นี้นะฮะอันนี้พูดไว้เลย
อ่าฮะ
ถ้าเราเห็นแบบเห็นสนน
เออ
เห็นชื่อทีมเวสต์แฮมนัดแรกเละมาด้วยโอ้โหเทฮะเทไปอาร์เซนอล
เออ เทผมว่าเทแน่นอนแล้วเวสต์แฮมเนี่ยเป็นทีมที่มีปัญหาทั้งภายนอกภายในผมมั่นใจแล้วว่าอาร์เซนอลชนะแน่คู่นี้ผมมั่นใจ
เทแน่นอน เทแน่นอน
เทครับ
อืมไม่กลัวแล้วพระกล่าวครับ
อืม ไม่กลัวเพราะว่าตอนนี้อยู่กับอาร์เซนอลไว้สบายใจกว่าผม
อืม
ขอฟันธงเลยนะฮะ
ว่า
สามประตูต่อหนึ่ง
สามประตูโอ้ยอาร์เซนอลเสียประตูนะ
อืม อาร์เซนอลชนะอ่าพอดีคำเพราะว่าเปิดกันมาหนึ่ง
อืม
stroke ฮะอืม
ผมว่าหนึ่ง stroke น้อยไป
อ่า
หนึ่ง stroke เนี่ยเขาเปิดให้
ต้องอาจ อาจจะเป็น หนึ่งจุดสองห้า ก็ได้ในวันแข่งขันแต่
เออ น่าจะน่าจะน่าจะ
วันที่เราวิจารณ์อยู่เนี่ย
น่าจะแพงกว่านั้นเชื่อผมดิถึงเวลามันต้องแพงกว่านั้นแต่ยังไงก็ตามอาร์เซนอลต้องการสองประตูอยู่ดี
อ่าอ่าครับ เออ ครับ
ต้องการชนะสองประตูอยู่ดี
ต้องชนะสองประตูถึงจะอ่าอ่ารับประทานนะอืม
คิดหนักว่ะ
ไหวไหม ผมให้สามประตูต่อหนึ่งอาจารย์บูว่าไงฮะ
คือคือคือเวสต์แฮมเนี่ย
อืม
นัดแรกก็ไม่มีทรงนะเล่นไม่ดีเลยเล่นในบ้านเจอเจอนิวคาสเซิลเนี่ย
เล่นเฮียอะไรล่ะ ฮะ
นิวคาสเซิลก็ไม่ใช่ว่าจะดีอะไรนักหนา
แม่งโตนิวคาสเซิลเนี่ยขาประจำเลยคือบุกน้อยกว่าเขาแล้วได้ประตูอ่ะ
มึงยังแพ้เลยอ่ะ
เออ
ใช่ไหม
ฮะ
แต่ผมดูนะ
อืม
ไม่น่าเอาอยู่อ่ะ
เอาไม่อยู่หรอพี่
เอาไม่อยู่
พี่ให้เท่าไหร่ดี
สามศูนย์เท่าเดิม
สามศูนย์
ให้อาร์เซนอลชนะสามศูนย์
ผมให้สามหนึ่ง อย่างนี้ถ้าหมายความว่าถ้าอาร์เซนอลชนะสองศูนย์เราก็ได้คนละแต้ม
ใช่
แต่ว่าชนะสามศูนย์ผมได้แต้มหนึ่ง
อืม
คุณบาบูจะได้สามแต้ม
ถูกต้องถ้า correct score นะ
ถูก correct score ได้สามแต้ม
อ่านะอ่ะผมมองว่าอาร์เซนอลชนะสามประตูต่อศูนย์วันเสาร์เนี่ยมีสี่คู่นี้นะครับ
อ่าโอเค ครับ อ่า